ค่ะสำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ ไก่มือไก่เว้นแล้วเนาะคะทุกคนนะคะ มือนี่เป็นมือสันวันดีนะคะ จะมาไหว้คุณพ่อนะคะ ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะสำหรับของคุณพ่อวิเชียรราชรักษานะคะ อย่าลืมนะคะ ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ใส่กระดูกธาตุของคุณพ่อนะคะ วันนี้นะคะช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ ได้ทำอาหาร ข้าวหวานนะคะพร้อมขนมนมเนยนะคะ มาไอเซ็นมาไหว้คุณพ่อนะคะเราจะทำแบบนี้ทุกๆปีนะคะ อย่าลืมว่านะคะ เมื่อก่อนที่คุณพ่อให้สามตัวตรงๆนะคะ อของปีที่แล้วนะคะ ที่คุณพ่อได้สิ้น นะคะ ก็ได้ให้มาหลายงวดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ วันนี้แอดได้เข้ามาแล้วก็ได้มาพาทุกท่านมาชมนะคะว่าวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณพ่อก็สิ้นไปเมื่อปี หกสิบห้า นะคะ ในวันที่ สิบหก อย่าลืมนะคะทุกคน สองหก นะคะได้ออกไปแล้ว แล้วก็ หกแปด ก็ได้ออกไปแล้วนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะได้นำของเส้นไหว้มาไหว้คุณพ่อนะคะ ทุกๆปีสำหรับ ปีนี้นะคะก็พิเศษนะคะ ก็คือ
สวดผ่านโทรศัพท์มา
เอ่อเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหาดอกไม้
จะได้มา
ตะบน
ขอโชคขอลาภนะคะ ในงวดนี้นะคะ คนแรกที่เราจะขอนะคะก็จะเป็นคุณแม่นะคะ เป็นคนที่จะขอคุณพ่อเองนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มพิธีนะคะ ทุกคน คุณแม่นะคะ เป็นคนทำพิธี ครอบครัวก็มีเท่านี้แหละค่ะทุกคนเอาเนาะไอ้แยะ
มีหลายอยู่ดอกเขาบ่ได้มา
อันนี้คือครอบครัว ผู้ที่อยู่นะคะ แล้วก็สำหรับ ลูกหลานอีกก็ สำหรับสงกรานต์กับบไดมานะคะ ทุกคน
เอายกมือคืน ภะคะวะโต
ถอดรองเท้า
สาธุ สันวันดี สิได้มาสงกรานต์มาเรียน นายวิเชียรลารักษาเด้อมื้อนี้เด้อ
เด้อเฒ่าเด้อสวัสดี
มื้อ <laughs> บ่ลูกเต้าลูกเต้ามาพร้อมหน้าเพียงตากัน มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็ให้เบิ่งให้แยงได้มื้อนี้สิได้มาสรงน้ำให้ ว่าได้ละแม่ลงแล้วบัดนี้
ไปทำการทำงานอยู่ทางใดก็ให้ปลอดภัย
โอ้ไปทำงานทำการทำงานอยู่บันไดเดินทางก็ให้ปลอดภัยเด้อ
อย่าให้มีขัดอย่ามีของหา
หาเงินก็ให้โชค ให้มานให้ร่ำรวย
หาเงินหาทองก็อย่าให้ขัดอย่าให้ของ
อืม ให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมาให้ลูกให้ได้ใส่สู่ผู้สู่คน
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
บ่เออ สิว่าแต่มันก็หลงเนาะ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขผู้สู่ผู้คน
จุดคลิปให้เพิ่นนะเว้ย
แต่ความสุขความเจริญ
แม่ก็สิเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปจั่งซี้ล่ะ
เออแม่ก็เป็นเออแข็งแรง
สุขภาพร่างกายก็ให้แข็งแรงนำเบิ่งแยงลูก
สิได้เบิ่งดูแลลูกเต้าไปอืม
อยู่บ่อนใด มาอยู่บ่อนใดก็มาเด้อพ่อเด้อลูกเต้าแฮ่งทุกข์แฮ่งยากอยู่
มื้อนี้มาโปรด
โปรดภายลูกเต้าแน่
เอาสามตัวตรงๆเลยพอ
อืม อืมอืม
อืม
จุดธูปหรือว่าจุดธูปพี่พอคน
สาธุสาธุเด้อบาทที่นี่
จุดแล้ว
เอออยู่เย็นเป็นสุขได้บ้านสุขผู้สุขคนให้เบิ่งให้แยงลูกเต้าได้
เอาผู้ใดสิจุดธูปเอาเปียกเบิ่งจุดธูป
เจี๊ยบมันจังโชค
ผู้ใดมีอันนั้น
เออ
ใครมีโชคให้จุด
งวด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 บางหันผู้ใดเป็นคนจุดที่ว่าได้สามตัวตรงๆฮะ
เพิ่นหูว่าเพิ่นหูว่ามันคือดับ
อีหยังดับเป็นหยัง
เพิ่นหูแล้วก็เลยดับ
ให้อันนั้นมาแม่สิจุดเบิ่งเทื่อเลย
เอาแม่จุดเบิ้งเพื่อว่าเฒ่าเพิ่นได้เออเอาจุดเบิ้ง
เออ บ่ จุดจังซี่เลยบ่
เอามือนี้คุณแม่เพิ่นจุดเองเลยเนี่ยนั่นล่ะจ้ะ
คันเราบ่เฮ็ดจั่งซี้นี่บ่ได้กินกินเด้เขาว่าต้องเฮ็ด
เทน้ำใส่นะ
มือนี้มาเอาสามตัวตรงๆเด้อพอจังไดกะให้มันแม่นคืองวดก่อนพุ่นเด้อที่ว่าเคยมาขอนะถูกกันหมดเฮือนเลยว่าซั่นดอกเอางวดนี้ก็คือเก่า
เทน้ำเทน้ำ
บ่ ไปบ่ได้ บ่หลง
คือบ่ติดอะ
อันนั้น ลม
ลมบ่ติดเลย
นะคะก็รอให้เพิ่นจุดธูปก่อนนะคะทุกคน
ได้แม่คำหยาดน้ำมีอยู่คนเดียว
เดี๋ยวก่อนหยาดลูก เท้าตะเซียน เออ
สามตัว
สามได้สามตัวตรงๆเด้อ ให้เบิ่งอยู่ดูแลลูกเต้าได้บัดนี้ เนี่ยบ่ทันได้หยาดน้ำบ่นี่เอาน้ำมาติล่ะ
เทใส่ผ้าเขา
อันยกตีละยกบ่ ยกเขา
นั่น หยาดตัวนั้นก่อนบ่
บ่นั่นเอาน้ำเอาน้ำตัวนั้นเลยล่ะหยาด
แม่
เอาตัว
ใส่เขา
น้ำน้ำนั่นนะ
นี้หยาดตัวนี้
น้ำในหานั่นเออเจ้าก็บ่เอานะหา
เทนะ เทลงในชาติฐานนะ
ในขาดในเขาในกับเขากับน้ำ
เทลงในฐานละ
น่ะ
ในเขาในน้ำนั่นแม่
เดี๋ยวมันสุดท้ายเขาคอยเขาคอย
พระประเทศมันเทลงในฐาน
เออในถาดอย่าไปเทที่น้ำ
โปรดภายลูกเด้อพอเด้ออยู่แห่งหนตำบลใดพื้น ดินใดกะไอพออยู่ดีมีแห้งคือกันกับลูกกับเต่าก็อยู่ดี
เท
หยาดใส่นี่เพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะว่าเฮาหยาดใส่
มีแห้ง
ก็ฮู้แล้วล่ะเพิ่นมาแล้วกินแล้ว
อ่ะ ไก่อบโอ่งหมูอบโอ่งอย่างดีแนวเราหมัก
เออ
เอาจังใดเบิ้งหมองนี้
แขวดีบ่บูเดียวนี่
เอ้ยแถวละเต็มปาก
เท่แล้วเท่แล้ว
ตังเม่เลยอีตังเม่ไงแล้วหัวโต
เออเท่แล้วอีทางเมยตินางโหตุสุขิตาโหนตุ
หลวงพ่อหลวงพี่พ่อใช้เสียศีล
บอก
เออ
หลวงพ่อ
แม่ลาไม่ล่าละ
อ่ะ อัตโยขอผลบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายนั่นเว้าไปแล้ว
อิตังเมไอ้ที่นั่งหัวตุสุมิตาหัวตุยะตโย
ขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจังสี่แม่นบ่
เออ เออแมนขอให้คุณคุณมาตาปิตุคือคุณบิดา
คำหยาดน้ำ
ซ้อมกันมาก่อนมาซ้อมหน้างานเลยเว้ย
มารดานะ
<laughs>
หมอลำก็ได้
มาตาปิตุ
มาส่งน้ำส่งน้ำ
มาตาปิตุคือบิดามารดาเดี๋ยวแม่
เออญาติโหอะไรกะ
ได้
ญาติทั้งหลายกับแม่นล่ะเพิ่นฮู้เมื่อล่ะญาติทั้งเฮา
อย่าเตะขาเด้อค่ะ อย่าเตะขากล่องเด้อ รุ่นไปนำกันเลยค่ะทุกคน มือนี้จังได้กับสามตัวตรงๆคือเก่าคืองวด
หดอ้อมไปแล้วฝุ่นหดทิดทิดทิดแล้วตัวเพิ่นอยู่หันเพิ่นรับรู้อยู่ดอก
งวดเก่าอีหยังก็คือแม่ตอนนั้นที่หมู่เฮาได้ไหม
ปกติเอาออกมาเขาก็ บ่ได้เปิดคือเก่าเพราะว่าเปิดคันเฮาสิมันสิขึ้นขึ้นล่า
บ่ต้องเปิดดอกคันยานมันขึ้นล่า หดใส่ถาดเพิ่นเลย
พศเกิดวันนี้พศเกิดแล้ว
มาทางลูก
อ้อมไปทั้งคุณแน่ก็อ้อมได้อ้อมเอาหดไปหดไปทั้งตัว
อ้อม
รุ่น
กลางเว้นนั่นน่ะอันนี้สิอันนี้เอาดึงเอาสายยางมาหดล้างออกเลย บัดเฮ็ดแล้ว
จนนี้เขาทาเขาถูถาดเอาได้บนนี่เขามาถูเต็มอยู่ตะเวนตะวัน
อืมอันนั้นเขาถ้าเขาว่ามีสายยางใส่หมู่เฮามีสายยางล้างเอาโลด
หากูดมอมมี
สีดใส่ล้างออกทำความสะอาดเลย
ค่ะขณะที่เฮารอนะคะทุกคน อ่ะ อาจจะมาเบิ่งถาดของคุณพ่อนะคะ
แม่ แม่ก็ว่าแม่เมื่อแต่หมู่อยู่ว่าแต่เขาบ่ได้เอาอันนี้
นะคะ จะมาทำทุกๆปีสำหรับของคุณพ่อนะคะ เป็นวันพิเศษนะคะ ก็จะมาไหว้กันตรงนี้ละค่ะ เฮามาลุ้นกันเลยนะคะ ทุกคนว่า
อ้อมไหม
ในธูป
นี่
ที่เฮาขอนะคะ
อ้อมไปได้ก็ได้
จะเป็นตัวใดนะคะ
มือแปดคำในเบือนมันมันมันทาในเบือนสิบหก สิบหกในเบือน
ก็สิบ่เหมือน มีความรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นแปดหกคือเก่า ความรู้สึกเดี๋ยวพอเราหายมาสองงวดแล้ว อ่าถือด้วยพอ ทรง เย็นอยู่ตำบลในกายพออยู่ดีมีแห้งก็อย่าได้ให้มีลูกไฟคือ
คือว่าคือเก่า
อันปีนี้เด้อที่อยู่แผ่นดินนี่
เลขแปดจังหนึง <laughs>
อ่าลูกเต้าก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เว้ยไปตะโพนไหม โพตะโพน
ไหมเร็วเติบได้เนาะนี่ไหลลงจากจากเลย
ล่มล่มบ่แม่ล่มบ่
ล่มมาข้าวหนึ่งวันกำลังทำพิธี
ล้มอยู่ตรงไหน
ซุ่มเย็นซุ่มเย็น
เห็นบ่ล่มไปล่มมา
เออล่มอยู่นี่ล่มวิววิวอยู่
เต่ากะให้
เทียนดับ
มีแต่ความสุขความเจริญ
เออ
โลนโลนลงแล้วแม่อันนั้น
สุขลาเป็นลูกของลูกเด้อ
ดอกคูณโลนโลนลงก็ได้
เฮ็ดแล้วเฮาคอยหูดโยนใส่
เริ่มหูดสิบเริ่มหูดสิบ นั่นว่าแล้วค่อยรุ่นแปดหกหรือสิเป็นจังได พูด เฮารุ่นแปดหกหมดตัวรุ่นหยัง
คันรู้คือบ่ซื้อเอาเองเนาะ
เอาก็บ่ฮู้ความรู้สึกว่ามันคือสิแม่นแปดหกอะนะเพราะว่าอายุเราหกสิบแปด
อำเหลอเอาอันนั้น เอาขวดที่เพิ่นเฮ็ดน้ำหมักแหน่หรือสิไปให้ใส่ปลาแดกอยู่หั้น
ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะทุกคน
เออ
อาจจะไม่มีตัวหนังสืออ่าพิมพ์ให้นะคะ
เอาไปใส่ปลาแดก อือ ขวดเพิ่นสิใส่น้ำหมักเพิ่นนะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะดูเลขที่ธูปเลยนะคะ
คือมันคือมันบ่ตาย คือเขาเพาะมาบ่
เขาเพาะมาก เอาเบียร์มาปลูกสิ
อืมพูดบ่ย่านนะดอกมัน
มันแห้ง เด้อค่ะเอ้ย
อีกาเลยล่ะ
สันวันดีเลยไปรดน้ำรดในอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
มีว่าเสียงอีกา
นึกว่าแต่กาของทางนี้
รุ่นแปด
เป็นมือเย็นเด้อดูเบิ่งดูแลลูกเต้าเด้อค่ะเอ้ย
หก
ศูนย์
ศูนย์ กับบ่สูงกับเก้าอ๋อก็บ่สูง
บอค่ะบอแมนศูนย์ค่ะ
ไปได้มามื้อนี้
อ่ะเก้า
แปดเก้า
วันนี้กินข้าวทั้งลูกทั้งเต้า
อ่ะ
แปดเก้าเจ็ด
รักษาเด้อ
หลุนไปเลย
แปดศูนย์ร้อยหนึง
เก้าก็เป็นหกก็ได้ได้ปะเกต
มาใครจะจับมือ
ถ้าบ่
แปดหกแปดเก้า
ถ้าบ่แมนหกนี่บ่แมนเลย
แปดเก้าเจ็ด
หกใครเป็นหัวอยู่เทิง
เออ อืม
หก
มันกลับลง
หก
หกเสื้อโหลด
บ่หกเขาสิกี่จังสี่
หกหก
เออคือเลขหกคันว่าหกกับห้าบ่บ่
หก เพราะว่าเฮาเฮาเฮาเอาไว้ก่อนเด้ว่าเป็นแปดหกเขารุ่น
คือสี่หก
หกหก
หกอีหลีเห็นบ่เอ้ยข่อยแม่นบ่
แปดหก
<laughs> ขนาดข่อยว่าเห็นได้นี่
แปดหกเจ็ดอะ
อ่ะตรงกับที่แอดได้คิดไว้เลยนะคะทุกคน
คือเก้าแปดเก้าเนาะเก้าเก้ากับหกตัวเดียว
นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้า
อันนี้ก็เหี่ยวจนว่าเบิ่ง
แปดหกเจ็ด
ร้อยหกสิบเจ็ดนะคะกะงวดนี้นะคะ
เลขหกน่ะ
ตัวแรกจะเป็นเลขแปดนะคะ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นเลขหกนะคะ ตามที่แอดลุ้นเลยนะคะ
ดูก็
เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกเทือหนึ่งนะคะ ว่าตัวที่สามจะเป็นตัวไหนนะคะ โอ้ยจะเป็นล่มเย็นสวยสวย
ลมเย็นสวยสวย
อ่าสงสัยเพิ่นได้หู้แล้วค่ะทุกคน
เพิ่นรับหูแล้ว กินข้าวแล้ว ลมบ่มอมเพิ่นว่าลมติวะ
โอ้ลม โอ้ยลมเนาะลมเย็นแบบสบายเลยเนาะ
กินแตงโมแล้ว
โอ้ยอุ้ยคนคิงลูก
ฮะ
เอ้ยกินแตงโมแล้วมอมให้ได้เก่าแล้วมอม
โอ้เพิ่นให้กินอยู่พุ่นแล้วติเพิ่นก็ว่าสิมากินผีเพิ่นเลยกินบ่หลายอยู่หั่น
ตัวนี้มันเป็นสองตัวก็สั่นนะ
โอ้ เอาเลยเนี่ยพอรุ่นตัวที่สามไปพร้อมกันเลยค่ะทุกคน
วางหันเห็นว่ากระไดซองเห็นว่าเก่าๆที่ไปถือนะ
เนี่ยตัวมันสั่นไปสองตัว
ที่สุดฮะ
ไป
มันบ่มีก็ต้องเอาศูนย์
มาตัวตัวมันสั่นไปสองตัว
แม่นมีอีกอยู่มั้งมียังอีก
มีอีก
นี่ตัวมันสั่น
สิมีอีก
ม
เดี๋ยวปักลงไปเลยี
ตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
มีมีอีกตัวหนึ่ง
เออ
แต่ว่าหกกับเก้าก็หันหัวขึ้นได้ เปลี่ยนต้องสลับ
อย่าบอกว่าศูนย์นะ <laughs> อย่าบอกว่าศูนย์นะ
เลขเพิ่น คันเพิ่นให้เพิ่นบ่ใครให้หันหัวดอกเพราะเราบ่ฮู้บ่ฮู้แปล
บอก
อือ
ว่ามันงวดบางหันอันศูนย์ระเบิดนั้น
เพิ่นบ่ใครให้หัว
หนึ่งอะ
ฮะ
บ้านเลขที่ห้าเว้ย แปดหกหนึ่ง
ศูนย์ เฮาว่าศูนย์ เฮาลุ่นเฮาลุ่นหกแปดศูนย์น่ะ เพราะว่าก็สิว่าจังสันนะมือขึ้นฝันน่ะนะ อ่ะล่ะค่ะทุกคนนี่นะคะ คือเป็นตัวที่สามกำลังแต่สิโผล่หัวนะคะ
บ่เป็นดอกหนึ่งบ่เป็นหนึ่ง
ทุกคน ศูนย์กันยังวะกันยังว่ารุ่นศูนย์นี่
ศูนย์อีหลีละกี่
นั่นเอ้ยข่อยบ่ทันเห็นเด้นี่ แต่ว่ามื้อคืนข่อยฝันน่ะนะ
เบิ้ลเบิ้ลเลขเบิ้ล
ว่าว่ามันเป็น มันเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้บ่รุ่นรุ่นค่ะ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ทุกคน
คันบ่อันนี้
เบิ้ลหกเบิ้ลหก
สิเป็นคือแอดอัน
ก็แปด
บ่ได้เลือกได้นี่
รุ่นบอนะคะเห็นบอ
ศูนย์ของยงเลย
บ่ได้เลือกได้
ฮะ
หยิบมาเลย
น่านั่นล่ะ
ผู้ผีผู้ไปเอา ผู้ไปเอามา
ศูนย์นี่ลี
ศูนย์อีหลี
บอศูนย์กับเก้า
ศูนย์
บอศูนย์กับเก้า
แต่ก็ไปเป็นซื้อแปดเก้าเก้าไปเลยเว้ยถ้าจะบ่ได้เสียเงินหลาย
เห็นปะ โอ้ยรุ่นแปดหกนี่นะเป็นหยังมันยังเข่าแปดหกนี่เอาเอาเดี๋ยวพอจังๆเลยเด้อค่ะงวดนี่
หนึ่งหกเก้าแปดเก้าเก้า
ให้ลูกให้เต้าเด้อให้มันได้หมดหนี้หมด
จังไหนกับคลิปแตกแท้ละงวดนี่
แปดหกแปด
สิน ได้เท่านี่เออให้ได้หมดลูกเต้าหมดหนี้
เห็นปะ
บ่
หมดสินได้
เลขศูนย์
บ่แม่นบ่แม่น
น่าสิศูนย์
เงินทองไหลมาเขาเต็มกระเป๋าเด้อ
หืม เก้า
เก้า
นั่น
บ่เก้ากับศูนย์นะ
เออคันบ่เก้าก็
น่ะ
โอ้ยคันบ่เก่าก็ศูนย์แต่
ศูนย์
เก้า
เบิ่ง
เก้าเออเก้าเก้าอยู่ทั้งผุนบ่เห็นว่ากาเว้าอยู่ <laughs> เอ๊ะได้ยินเสียงมา
มันเห็นหมู่เฮาโมโหหลายมันเลยบอกว่าเก่าเก่านะ
เออ มันเห็นมาบ่โหนเลยบอกว่าเก่าเก่ามันว่า
หกเก้าอีหลีอะ
นั่น
เอ้ยหกเก่าอีหลี
เอ้ ยของย่องเลยว่านี่เว้ย
เก้าหกแปดเด้อ
ไปซื้อแปดหกเก้าแปดเก้าเก้า
แปดหก เก้านะคะกะ
อะเบิ่งถูกเขาอย่าเบิ่งลงทั้งพี่เกดให้ขึ้นทั้งพี่
ถือว่าสรุป สรุปได้แล้วนะคะ
คุณเขาขาเดเพิ่นให้ไหวว่าเด้ไหวว่าเพิ่น
อ่ะ สรุปได้แล้วนะคะสำหรับตัวแรกนะคะเป็นเลขแปดนะคะตัวที่สองเป็นเลขหกแล้วก็ตัวที่สามนะคะเป็นเลขเก้านะคะ
ซื้อสลับดูสลับ
ทุกคนอ่าอย่าลืมนะคะเลขหกกับเลขเก้าคือตัวเลขตัวเดียวกันนะคะลองลองมองเบิ่งกลับไปนะคะ ทุกคนว่าอ่าหก เก้าแปด
ถ่ายรูปนะโทรศัพท์
หรือ แปดหกเก้านะคะบอต้องโตดเด้อค่ะทุกคนบอต้องโตดเลย
ให้มันทายทรงให้ตก
ใช่นี่มอม
ค่ะซื้อสามตัวตรงๆนะคะ เอาสามตัวตรงๆนะคะ แล้วก็ทำเป็นสามกลับเอานะคะ
มอมเพิ่นยังแปลได้เห็นบ่เห็นบ่
ทำเป็นสามกลับเอานะคะ ทุกคนเดี๋ยวนะคะเฮามาลุ้นกันเลยว่าวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสิเข่าบอนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ คุณพ่อให้ทุกปีนะคะสำหรับสงกรานต์ปีที่แล้วคุณพ่อก็ให้นะคะสามตัวตรงๆ งวดนี้เช่นเดิมนะคะเฮามาลุ้นกันเลยค่ะสิบหกเมษายนนี้จะมาหรือไม่มานะคะ ใช้เป็นวิจารณญาณนะคะในการรับชมทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับการติดตามชมนะคะ ต้องขอขอบคุณมากสำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ วันนี้นะคะวันดีได้มาไหว้ธาตุของคุณพ่อวิเชียรราชรักษานะคะ ครบรอบนะคะ น่าจะสองปีเลยเนาะสองปีบ่ถึงหก
บ่ทันถึง
เออบ่ทันถึงเนาะกับปีปีปีน้อยๆเนาะกะ
ปีกว่า
อันนั้นตาย
เพิ่นสิ้นเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวา
ยี่สิบหกคนที่จังสองปี
อ่านะคะ ประมาณปีกว่าๆนะคะ มื้อนี้นะคะ ครบรอบเอ่อวันสงกรานต์นะคะได้มาลด
นี่หมอมเห็นบ่
ปกติกะลดน้ำดำหัวเพิ่นในช่วงที่เพิ่นมีชีวิตอยู่นะคะ
เห็นแล้วบ่
แต่ว่างวดนี้กะ
ไผบ่เปิดเปิดเบิ่งเตีย
มาลดเพิ่นอยู่ที่ถาดเพิ่นที่หม่องเก็บกระดูกเพิ่นนะคะกะมาทำพิธีนะคะอ่าให้เพิ่นได้อยู่ได้กิน
เห็นบ่
เปิดกล้องหลังกันเลยตัวนั้นเจียบอก
คือ เคยทำในช่วงที่เพิ่นมีชีวิตอยู่นะคะ
มอมตัวหูแปร
สำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะคะขอบคุณมากค่ะ
แม่นบ่ ฮะ
สวัสดีค่ะ โชคดีมันหมานๆนะคะ